สวัสดีครับ เมื่อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ครับ
สวัสดีจ้า
ได้ติก เมื่อนี้อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ขณะนี้ยืนอยู่หิมโขงครับประมาณหาโมงกว่าๆด้านหลังคือนครเวียงจันทร์ครับเมืองหลวงของ สปป.ลาวครับ นะครับเมืองเวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบหกครับ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ครับผมครับยายติกนะครับสีผ้าพี่น้องเบิง อ่า ริมฝั่งโขงนะครับของ ศรีเชียงใหม่กับ นครเวียงจันทร์นะครับของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับมาหลายเทื่อแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ก็มาอีกครับวันที่ยี่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เดี๋ยวที่ถ่ายภาพ วิวสวยๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง ติดตามนะครับนครตะลอนทัวร์
ห้าโมงครึ่งอากาศเย็นดี บรรยากาศกำลังน่าเที่ยวน่าเดิน คนหลายค่ะเพิ่นเพิ่นก็จะซ้อม
สวัสดีครับผมนครตะลอนทัวร์ตอนนี้ยืนอยู่ที่ ริมฝั่งโขงอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับจังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับเป็นเรือ เรือของไทยนะครับเป็นเรือน้ำเที่ยวแม่น้ำโขง นะครับนี่กำลังแล่นไป เดี๋ยวนี้ประมาณห้าโมงกว่าๆครับผมนครตะลอนทัวร์ นะครับ มาถ่าย ทัศนียภาพสองฝั่งโขงครับ มาถ่ายวิวสองฝั่งโขงนะครับ ให้พี่น้องในเบื้องนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นตอนกลางวันครับ ประมาณห้าโมงครึ่งครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับมองเห็นนครหลวงเวียงจันทร์นะครับของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับของ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่น้ำโขง นะครับกะด้วยสายตากับประมาณจัก กิโลหนึ่งหรือประมาณกิโลครึ่งนะครับประมาณนี้แหละครับ ช่วงจากโตอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ไปถึงฝั่งของนครเวียงจันทร์ ประมาณหนึ่งกิโลหรือกิโลครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่เกิน นะครับ เมื่อนี้ผมนครตะลอนทัวร์ก็ นี่ครับ ครับยายติ๊ก
สุดยอดค่ะ
นะครับ เมื่อนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นี่ครับคือ อ่าอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ นี่ครับ ครับได้สวยเลยครับ ครับ นี่ครับ โอ้ยสวยงามเลยครับซูมไปพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ สวยงามมาก ติดแสงแดดประมาณห้าโมงครึ่ง
แดด แดดร่มลมตกจ้ะ
สวยงามจริงๆครับ
แดดร่มลมตก
ยายตีกว่าแดดลมลมตก นี่ครับ
มีร้าน อาหารร้านหยังมาวางริม
โอ้ตึกนี่ใหญ่นะกำลังก่อสร้างนะครับนี่
ที่กินข้าวแลงริมโขง
นะครับ ยังไม่สุดนะครับแต่ว่าบังต้นไม้เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายต่อให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ที่มองเห็นคือนครหลวงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บ้านพี่เมืองน้องครับ อยู่ใกล้ๆกันครับข้าม ลำน้ำโขงไปแค่ กิโลครึ่ง นะครับ หรือประมาณหนึ่งกิโลถึงกิโลครึ่งนะครับก็จะ ข้ามไปถึงนครเวียงจันทร์ แต่ตรงอำเภอศรีเชียงใหม่นี่บ่มีด่านครับ นะครับต้องไปข้าม ที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง ที่จังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็นั่งรถมานครเวียงจันทร์ หรือสิมีด่านผ่อนปลนนะครับอยู่เหนือศรีเชียงใหม่ไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปิด
ปิดผ่อนปรนเนาะ
นะครับเพราะว่าเป็น
ตอนนี้เอ่อปิดประเทศเขาปิดอายุโควิด
โควิดนะครับโควิดติดโควิด สิบเก้า ก็ปิด นะครับ ยังไม่เปิดด่านนะครับ นี่ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับสวยงามเดี๋ยว ผมจะถ่ายจนถึงตอนเย็นๆนะครับแต่เบิ่งแสงสีของนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ นะครับว่าจะงามขนาดใดเมื่อนี้นะครับ นี่ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับผ้า เบิงทัศนียภาพ สองฝั่งโขงนะครับของพี่น้องไทยลาวนะครับผมยืนอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ นะครับ ไทยไปยังนครหลวงเวียงจันทร์นะครับเมืองหลวงของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณสี่เกือบหกโมงแลงแล้วครับ นี่ครับผมกับทายพี่น้องในเบิ้ง นะครับ เง่าตามริมแม่น้ำโขงเลยครับนครหลวงเวียงจันทร์เง่าตามริมแม่น้ำโขงนะครับนี่ นะครับ สวยงามครับตอนเย็นๆนะครับนี่คือฝั่งอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ นี่ครับกำลังตั้งโต๊ะอาหารนะครับเพื่อที่ จำหน่ายให้ผู้คนนะครับที่มา ยามแลงนี่ครับนี่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับผมนครตะลอนทัวร์ยืนอยู่นี่นะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ นี่ครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นี่นี่ครับรถผมจอดอยู่นี่ครับ นี่ครับรถผมครับจอดอยู่นี่ครับจอดอยู่ ริมถนนเลียบริมโขงของอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ นี่ครับรถผม จอดรถไว้ก็ลงมาริมแม่น้ำโขงนะครับ เพื่อสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งวิวทิวทัศน์ทัศนียภาพที่สวยงามนะครับของอำเภอศรีเชียงใหม่ มื้อนี้วัน เสาร์ที่ยี่สิบหก กันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมมายืนอยู่ที่ ริมโขง อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ นี่ครับยายติ๊ก กำลังย่างเล่นริมโขง นะครับผมนครตะลอนทัวร์อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ
อันดับที่สี่ครับสุดเขตครับเงินรางวัล สองพัน บาทครับเรียนเชิญตัวแทนครับ
นี่ครับคืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ
อยู่ไหมครับ โอ้มาโอ้มาครับ
เมื่อนี้เป็นเย็นวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
นี่กรรมการครับสุดยอดจริงๆครับ อันดับที่สามแม่สูสีครับตัวแทนดอนชิงโชว์ครับเงินสดสามพัน
ผมนครตะลอนทัวร์นะครับเป็นการแข่งเรือครับ
บาทครับเรียนเชิญตัวแทนครับอยู่ไหนเอ่ย
นี่ครับ เป็นการมอบถ้วยรางวัลแข่งเรือนี่
ตัวแทน
ถือถ้วยรางวัลมาแล้วได้รางวัลที่เท่าไหร่
ดอนชิงโชว์ โอ้โหมาครับ
โอ้เก่งเนาะ
ยังไม่ถ่ายชุดเลยครับของแท้นี่คือของแท้
นะครับ นี่ครับอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ
คือฝั่งลาวเป็นเมนครับของจริง
นี่ครับศรีเชียงใหม่วันนี้ครับยี่สิบหก
ต่อไปครับเป็นรางวัลชนะเลิศครับรองชนะเลิศอันดับที่สองครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านปลัดสมบูรณ์เดชาครับมอบถ้วยรางวัลแล้วก็
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
เงินรางวัลอีก สี่พัน บาทครับ เพชรขุมคำเพชรนาวาครับโอ้โห กินสองรางวัลเลยครับโอ้เท่าไหร่นี่ โอ้เจ็ดพันบาทครับเหลือเชื่อครับแหมไม่ธรรมดาครับโอ้สุดยอดครับนี่โอ้เพื่อนนะครับของจริงครับ ครับนี่ไม่ทำอะไร พอต้อมนะพอต้อมล็อกหนีแล้วผมรู้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณนี่เป็นบรรยากาศที่ผมเห็นบรรยากาศนี้ขอบคุณครับขอบคุณทั้งท่าน
นี่ครับกำลังมอบ รางวัลแข่งเรือ
ปรสุบุญเดชา
รอบชิงชนะเลิศ
สุดท้ายครับรางวัลชนะเลิศวันนี้
วันนี้รอบชิงชนะเลิศ
เรียนเชิญท่านผู้ชมนันโทครับผู้ชมชนะโทว่าชนะเลิศให้กับช้างนาวา โอ้โหเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมด้วยรางวัลครับ
ผมมาคำครับบ่ท่านแข่งเรือนะครับมาท่านมอบรางวัล
ขอเสียงปรบมือในแชมป์ปีนี้ ไม่ธรรมดาเอาเอาเชิญด้วยโอ้น้องๆที่เป็นนาวาที่พายบึดจับบึดครับวันนี้มันแมนอยู่บ่นี่เบิ่งอยู่นี่มันแมนอยู่วะนี่ อ่ะดีใจครับดีใจ ดีใจครับ กดไลค์ครับกดไลค์ครับกดไลค์ครับ ไม่ธรรมดา โอ้โห นี่ครับแชมป์ฝีพายห้าคนปีนี้ตกเป็นของ ช้างนาวาขอบคุณท่านเสี่ยเม้งที่เป็นผู้จัดการขอบคุณน้องๆที่เป็นฝีพายโอ้เงินไหล <laughs> เงินไหล สิบแปดสามศูนย์นี่แมนยูเจอกับโอ้โอ้โอ้เราบนลึกขอโอ้ขอไปโอ้ เอาการกุศลขออนุญาต ช่วงเวลานี้นะครับ เราจะมีเราบนลึกตรงนี้ ขออนุญาตเพื่อนพ้องพี่น้องทุกท่านครับ สักครู่หนึ่งครับเรางาน รำวงการกุศลรำวงจนุนี้ รายได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะสมทบทุนก่อสร้าง วิหารครับวัด หาดประทุม ก็ฝากพี่น้องวันนี้ครับคืนนี้นะครับ เรามาช่วยกันครับอนุรักษ์วัฒนธรรมของพวกเราอนุรักษ์วัดพวกเรานะครับถ้าเรามาช่วยกันไม่รู้จะใครจะช่วยขอบคุณมากครับ
นี่ครับผมยืนอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับกำลังมอบรางวัลการแข่งเรืออยู่ เดี๋ยวนี้ประมาณหกโมงครับ หกโมงกว่าๆแล้วนะครับนครหลวงเวียงจันทร์ก็เริ่มเปิดไฟนะครับ นี่ครับ นะครับตึกที่นครเวียงจันทร์ก็เริ่มเปิดไฟสวยงามเลยครับ นี่ครับ เริ่มเปิดไฟแล้วครับเพราะว่าหกโมง กลัวๆแล้วนะครับ มอบถ้วยรางวัลเรือก็แล้วแล้วครับ ผมมาพระท่านครับแข่งเรือ นี่ครับกำลังเปิดไฟนะครับนครหลวงเวียงจันทร์ นะครับกำลังบ่มืดปานใดครับ นี่ครับ ผมยืนอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับทายไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ เป็นเมืองหลวงครับนครหลวงเวียงจันทร์นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่
โอ้ ดีจ้า
ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ขณะนี้กับเวลาประมาณหกโมงกว่าๆครับสิฮอดทุ่มหนึ่งแล้วผมนครตะลอนทัวร์ครับยายติ๊ก อยู่ที่ริมโขงนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายครับ ด้านหลังที่มองเห็นไฟนั่นคือไฟจาก นครหลวงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ นี่ครับ สวยงามไหมใจติ๊ก
สุดยอดค่ะบรรยากาศพลบค่ำ
อืม
พอพอเขาแข่งเรือของคนหลายหลายหลาย บรรยากาศน่าเที่ยวศรีเชียงใหม่เมืองน่าอยู่นะคะ
ครับ อากาศดีครับบรรยากาศดีเลยครับศรีเชียงใหม่ตอนเย็นๆนะครับ เห็นไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับกำลังเปิดไฟแสงสีสวยงามเลย เดี๋ยวเพ่งใดมื้อนี้นะครับผมนี่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ตามมานะครับ ครับผมนครตะลอนทัวร์ยังอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นี่ครับ ริมฝั่งโขงนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับสี่ทุ่มหนึ่งแล้ว นะครับ นี่คือแม่น้ำโขงครับยามค่ำคืนตอนกลางเว้นผมได้ถ่าย อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ นี่ครับแม่น้ำโขงนะครับ ผมสิถ่ายนครหลวงเวียงจันทร์นะครับยามอ่า ค่ำคืนนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับสีสวยงามซ้ำใดนะครับ นี่ครับผมจะเริ่มจากเหนือสุดนะครับของนครหลวงเวียงจันทร์นะครับนี่ครับ นะครับเป็นตึก เปิดไฟเราสวยงามเลยครับนี่ครับ นะครับยามค่ำคืนเปรียบเทียบกับตอนกลางวันนะครับที่ผมถ่ายไปแล้ว นะครับอันนี้คือไฟแสงสีจาก นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ นี่ครับไฟแสงสีของนครหลวงเวียงจันทร์ มองสะท้อนครับ แม่น้ำโขงนี่สวยงามเลยครับ นี่ครับเป็นตึก สูงๆนะครับของนครหลวงเวียงจันทร์ นครหลวงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับของไทยเฮาครับ ห่างกันแค่กิโลเดียวครับนี่ครับ อำเภอศรีเชียงใหม่กับนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ มองเห็นชัดเลยครับห่างกันแค่ กิโลเดียว ไม่เกินกิโลครึ่งครับ นี่ครับเป็นไฟแสงสียามคืน นะครับถ่ายให้พี่น้องในเบื้องนี่สวยงามเลยครับนี่ สวยงามมากครับ